สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาดูกันค่ะว่าเขาใช่เนื้อคู่ของเราหรือยังนะคะ คนที่เราเล็งเป้าหมายของเราเนี่ยใช่คนที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตเราดีขึ้นหรือเปล่านะคะ หรือว่าถ้าคบกันแล้วเนี่ย คบกับเขาแล้วชีวิตเราทิศทางจะเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็ไพ่มีคำแนะนำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจาก สถานการณ์ปัจจุบันของ เพื่อนๆกันก่อนนะคะ สถานการณ์ปัจจุบัน ว่าเป็นประมาณไหนนะ โอเคค่ะ สถานการณ์ปัจจุบันได้เป็น The Hierophant นะคะ โอเค ก็รู้สึกว่า ความรักครั้งนี้ก็ถ้าเป็นความรักที่ถูกต้องนะ ต่างคนต่าง ไม่ได้ทำผิดนะคะ แล้วมาคบกันเนี่ย ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะยังไปต่อได้นะ เรื่อยๆนะคะ โอ้ ได้2ถ้วย 2ถ้วยนะคะ ก็ ถ้าได้คบกับเขาแล้วเนี่ย ลักษณะความสัมพันธ์ก็จะเป็นลักษณะของการประนีประนอม ปรับจูนความเข้าใจ จริงๆแล้ว2ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ ความรัก ที่ดี อันหนึ่งเลยนะ ก็จะมีการปรับความเข้าใจกัน มีการปรับจูนกันนะคะ มีการ ปรับ นิสัยเข้าหากันนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเป็นความรักที่ค่อนข้างจะสมดุลเลยค่ะ ก็โอเค คำแนะนำของไพ่นะคะ ก็คือเป็นการประนีประนอม เป็นความรักที่เหมือนความรักที่ดูแลเอาใจใส่กัน ความรักที่เหมือนเป็นคนในครอบครัว เป็นความอบอุ่นจากเหมือนเป็นความรักที่ เหมือนแม่ให้ลูกอะ เป็นความรักที่อาจจะไม่ได้คาดหวังผลตอบแทน ซึ่งจริงๆแล้วถ้าต่างคนต่างที่จะรู้สึกแบบนี้เนี่ย ก็จะทำให้ความรักไปต่อนะ อันนี้รู้สึกว่าเหมือนความรักค่อนข้าง ดีเลยค่ะ เดี๋ยวขอเปิดตัว ขยายของแต่ละหมวดนิดนึง สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ Knight of Pentacles The Strength นะ The Chariot จริงๆได้ไพ่ที่เป็น Major Arcana เยอะนะ ความพลังงานของเพื่อนๆในรอบนี้ค่อนข้างดีนะคะ เดี๋ยวเปิดไพ่ขยายของแต่ละภาพนะคะ เพิ่มเติม แอบชอบเพื่อนที่ทำงานหรือเปล่า หรือว่าเป็นคนที่แบบ อยู่ในแวดวงสังคมเดียวกันนะ แอบชอบเพื่อน โอเค มี The Power ออกมานะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ที่เป็น keyword เดี๋ยวเปิดไปทีเดียวเลยแล้วกันนะคะ ว่าลักษณะเป็นประมาณไหน เดี๋ยวขอเอา keyword ความสัมพันธ์ปัจจุบันนะคะ โอ้ แสดงว่ามีคนคลั่งรักมากอยู่นะ เราไปคลั่งรักเขามากอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราได้ pay attention for to the red flag นะ แล้วก็ในลักษณะของความสัมพันธ์นะคะ playfulness แล้วก็คำแนะนำของไพ่นะคะ codependency โอเค ก็ สำหรับสถานการณ์ในปัจจุบันนะ คือค่อนข้างที่จะอ่านได้เลยว่าเราน่าจะมีปฏิสัมพันธ์กันแล้วเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นเหมือนเพื่อนแนะนำมา หรือว่าเป็นคนในแวดวงสังคมเดียวกัน น่าจะเคยได้เจอกันบ้างแล้วนะคะ แล้วก็ ณ ตอนนี้เนี่ย ไพ่ก็คือออกมาว่าถ้าสมมุติว่าย้ำกันอีกทีนึงค่ะว่าถ้าสมมติว่าเป็นความรักที่ถูกต้องนะคะ ก็ขอให้พูดจาออกไปสื่อสารออกไปให้อย่างถูกต้องว่าเราต้องการอะไรนะคะ แล้วก็ ณ ตอนนี้เนี่ยความรักมันกำลังพัฒนาขึ้นแหละ มันเริ่มเติบโตขึ้นก้าวหน้าขึ้นในทิศทางที่ค่อนข้างจะจับต้องได้ เพียงแต่ว่าตอนนี้ทั้งคู่เองอะค่ะก็ต้องการที่จะไปต่อ แต่ว่าพอมันเป็นจุดเริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะมองข้ามอะไรไป เพราะฉะนั้นไพ่เนี่ยก็ออกมาบอกว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเรามองภาพรอบด้านก่อนนะคะ เราลองดูว่าเอ๊ะตัวเขาเองเนี่ยมันมีอะไรที่เรามองข้ามไปหรือเปล่า มันอาจจะมี red flag บางอย่างที่เรามองข้ามไปนะคะ ลองหาสัญญาณดูว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันคืออะไร มันอาจจะเป็นสถานที่บางอย่าง การกระทำบางอย่างที่เขาทำแล้วเนี่ย มันอาจจะทำให้เรารู้สึกเอ๊ะขึ้นมานะคะ ถ้าสมมติว่ามีอะไรที่เอ๊ะเนี่ย ก็ลองทดในใจดูก่อน แต่ถ้าสมมุติว่าสถานการณ์เราดูละ red flag ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย สำหรับคนอื่น red flag แต่สำหรับเราเรารับได้ เขาอาจจะจู้จี้จุกจิกมากเกินไป เขาอาจจะ ไม่มีเวลาให้เรา แต่ว่ามันแมทช์กับเรานะคะ ก็ไปต่อ เพราะว่าในช่วงของลักษณะของความสัมพันธ์เนี่ย เราได้ The Lover เนอะ เราโทษค่ะ เราได้2ถ้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมติเราก้าวข้ามจุดหนึ่งขึ้นมาสู่การพัฒนาความสัมพันธ์แล้วเนี่ย ทั้งคู่จะเริ่มมีการคุยกัน จะเริ่มมีการปรับตัวกัน เธอชอบอะไร เราชอบอะไรนะคะ แล้วก็จะเข้าสู่จุดสมดุลได้มากขึ้น การที่เราได้ Strength เนี่ย คือมันเหมือนกับว่า มองว่าความรักครั้งเนี้ย มันเป็นความรักที่มันไม่ได้แบบ ง่ายง่ายดายดูแลได้อย่างดีแบบนั้น เพียงแต่ว่าเราอะมองว่า ความรักเนี้ย อาจจะเป็นเจ้าสิงโตตัวนี้นะคะ คือน้องเนี่ยพร้อมที่จะรับฟังเราแหละ แต่ว่าเราเองก็ต้องดูแลเขาได้อย่างถูกต้อง ตรงไหนที่รู้ว่าควรจะอ่อนโยนก็ต้องอ่อนโยน ตรงไหนรู้ที่ว่า เอ้ย เดี๋ยวอันนี้จะออกนอกลู่นอกทางแล้ว เราก็คือจะต้อง มีกฎมีระเบียบ มีเรียกว่า มีข้อตกลงกันของความสัมพันธ์ให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่า มันไปได้เนี่ย จริงๆแล้วไพ่เนี่ย จริงๆค่อนข้างที่จะออกมาดีนะ คือได้9ถ้วยเลยอะค่ะ ก็คือว่าในลักษณะของความสัมพันธ์เนี่ย ทั้งคู่มีให้ ความรู้สึกเนี่ย ทั้งคู่มีให้กันเต็มที่ แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาไปต่อ คืออีกนิดนึงเนี่ย ก็จะเข้าสู่ลักษณะของการเป็นครอบครัวแล้วอะ ตอนนี้คือได้9ถ้วยละ ขอให้เติมเต็มกันนะคะ แล้วก็รู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่มี ถ้า เรารู้สึกขอบคุณในตัวเขา ไม่ว่าจะเป็นจุดไหนก็ตาม ก็ขอให้พูดออกไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมขอบคุณตัวเองด้วย ลักษณะของความสัมพันธ์จะเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะน่ารักเลยแหละ ก็เป็นได้ playfulness มานะคะ มีความ หยอกเอิญหยอกล้อกันนะคะ มีความโรแมนติกในความสัมพันธ์นี้ จะไม่ได้แบบตึงๆใส่กันนะ แน่นอน คือความรักในครั้งนี้เนี่ยจะสามารถดึงความเป็นเด็กในตัวเราให้ออกมาเปล่งประกายได้อีกครั้งหนึ่งเลย เรียกว่าเป็นความรักที่ค่อนข้าง น่ารัก น่ารัก น่าหยิกเลยทีเดียว ทีนี้สำหรับ คำแนะนำเพื่อให้ความรักมันดีขึ้นหรือว่าไปในระยะยาวได้มากขึ้นนะคะ ก็สิ่งที่เราจะ ทิ้งไปในความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เลยเนี่ย ก็คือว่า ความอ่อนโยนที่จะต้องมีให้กัน เรารักเขาเนี่ย รักเขาแบบที่ให้ไปก่อน ก็คือว่า ถ้าสมมติว่าเรารักเขาเหมือนเขาเป็นคนในครอบครัว รักเขาเหมือนเขาเป็นเหมือนเป็นลูก เป็นอะไรแบบเนี้ย หรือแม้กระทั่งว่าพอเราคบกันไปแล้วเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าเราอยากสร้างครอบครัวกับเขานะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง คืออย่าเพิ่งไปมองหา คือพอมันผ่านจุดที่เรารู้สึกว่ามันได้มีการ ทดสอบความรักความสัมพันธ์กันมาระดับหนึ่งแล้วเนี่ยก็ขอให้เชื่อมั่นว่าความรักครั้งนี้เนี่ยจะเป็นความรักที่เราจะไปต่อในลักษณะของการสร้างครอบครัวได้นะคะแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะไปกับทางนั้นแต่ยังไงก็ตาม อย่าลืมที่จะปรับสมดุลนะคะเราไม่สามารถที่จะรักเขามากซะจนเราไม่มีเวลาให้ตัวเองอันนี้สำคัญมากเลยก็คือว่า ลองเทียบดูก่อนว่าเรื่องไหนที่เราทำให้เขาแล้วเราไม่เหนื่อยนะคะแล้วก็ไม่ต้องสูญเสียความเป็นตัวเองมีความ balance ในความสัมพันธ์ให้ดีนะคะม้าไหมสองตัวเนี้ยไม่สามารถที่จะวิ่งคนละทางแล้วก็ทำให้ รถม้าเดินไปข้างหน้าได้นะคะก็คือเราจะต้องมีความสมดุลความรักต้อง เท่าเทียมกันด้วยนะคะถ้าสมมติว่าเราให้เขาโดยที่เขาอาจจะไม่ได้ตอบกลับมาเลยเนี่ยความรักครั้งนี้อาจจะไปได้ไม่ถึง จุดที่มันควรจะเป็นนะคะ ในความรักครั้งนี้เนี่ยต้อง นึกเอาไว้นิดนึงว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแต่ในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยในที่นี้อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในความเป็นตัวตนของแต่ละคนนะคะตั้งแต่แรกมาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นถ้า อะไรที่เคยเป็นตัวเราแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราอยู่กับเขาเราอาจจะต้องมีการปรับตัวตรงนี้ ตรงเนี้ยก็อาจจะทำให้ความรักดีขึ้นหรือแม้กระทั่งตัวเขาเองเขาก็อาจจะมีจุดจุดหนึ่งที่คิดได้ว่าเอ้ยพออยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยไอ้การทำตัวแบบเดิมเนี่ยทำไม่ได้ละถ้าสมมติว่าต่างคนต่างมองเห็นว่าแต่ละคนมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะอันนี้ก็คือเป็น keyword หนึ่งที่เป็นสัญญาณบอกชัดเจนว่าความรักครั้งนี้อาจจะใช่นะคะ ทีนี้ สิ่งหนึ่งที่ไพ่ออกมาเตือนก็คือภาวะที่เป็น codependency นะคะหรือว่าการยึดติดในความรักหรือยึดติดในชีวิตรักมากเกินไปตรงนี้อาจจะตอนแรกมันอาจจะดีๆอยู่แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราติดกันมากเกินไป24ชั่วโมงต้องอยู่ด้วยกัน ไม่อยู่ด้วยกันก็ต้องโทรหากันตลอดเวลาแบบนี้ไพ่ก็จะออกมาเตือนว่ามันอาจจะทำให้ความรักอยู่ได้ไม่ยืดไม่ยาวนะต่างคนต้องต่างให้เวลาให้สเปซของกันและกันนะคะก็ลองดูว่าอันไหนที่มันเป็นตัวเรา มันเคยเป็นเวลาของเรา เราไม่จำเป็นที่จะต้องตามใจเขาตลอดเวลา หรือบางอย่างที่มันเป็นเวลาของเขาจริงๆ ก่อนหน้านี้เรารับได้ ก็ตอนนี้เองเนี่ยเราก็เวลาที่เขาไปทำอะไรเราก็เอาเวลานั้นเนี่ยมาดูแลตัวเองนะทำให้ตัวเองสวยขึ้นพัฒนาตัวเองอ่านหนังสืออะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นเรื่องเป็นราวที่มันเป็นของเรานะคะ เรื่อง codependency เป็นเรื่องที่ต้องระวังนะคะเดี๋ยวขอเปิดเพิ่มนิดนึงในส่วนของที่ว่า แล้วในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ อะไรที่จะทำให้ สามารถที่จะ พัฒนาไปถึงจุดที่จะเข้าสู่ความสัมพันธ์ของเราได้นะคะ จากสถานการณ์ปัจจุบัน keyword อะไรดีที่จะทำให้เข้าสู่ความสัมพันธ์ได้ Service อะไรที่สามารถที่จะทำได้นะคะ ก็ ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไป แต่ว่าสิ่งที่จะต้อง นึกเอาไว้ก็คือว่าถ้ามันเป็นของเราเนี่ย เดี๋ยวมันจะมาเป็นของเราเอง เราอาจจะไม่ต้องไป ชักจูงหรือว่าบังคับให้มันจะเป็น ไม่ต้องไปแบบสร้างสถานการณ์ให้ไปเจอหรืออะไรแบบเนี้ย สิ่งที่มันจะเป็นของเรา มันจะเป็นของเราเองนะคะ อย่าฝืน อย่าพยายามฝืนให้มันเกิดขึ้นนะคะ อย่าพยายามฝืนให้มันเกิดขึ้นนะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่า ไปในทิศทางของความสัมพันธ์แล้วนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์แล้วเนี่ย อะไรที่จะเป็น keyword อีกนะคะ Doubt การที่เราจะทำให้ความสัมพันธ์เราในครั้งนี้ดีขึ้นนะคะ ก็มีความเชื่อมั่น มีความเชื่อมั่นเอาไว้นะคะ มีทั้งความเชื่อมั่นในความรัก แล้วก็ความเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าเราสงสัยในความรักว่าความรักครั้งนี้มันจะใช่แน่หรอ ถ้าเริ่มไปแล้วเนี่ย มันจะดีจริงหรอ จะต้องเสียใจอีกหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็มีโอกาสที่จะต้อง คือเวลาที่เราสงสัยว่าเราจะต้องเสียใจเนี่ย ใจเรามันดึงดูด หรือว่ามันมีความจินตนาการภาพที่มันจะต้องเสียใจไปแล้วอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังตรงนี้นะคะ ก็ถ้าสมมุติว่า เราดูละ เราผ่าน red flag มาได้แล้วเนี่ย แล้วเราเชื่อมั่นในตัวเขาจนมาถึงการเดินทางเข้าสู่ความสัมพันธ์แล้วเนี่ย ขอให้เราทิ้งความ สงสัยตรงนั้นไปนะคะ ขอให้เชื่อมั่นในความรักไปก่อนนะ แล้วก็อะไรที่ อีกสักใบนึงนะคะ อะไรที่จะเป็น keyword ที่บอกได้ว่าเขาใช่แน่ๆนะ เขาใช่แน่ๆ ไพ่จะบอกอะไรนะคะว่าเขาใช่แน่ๆ Clarity นะคะ Let me trust my deepest instinct in always, especially when matters are unclear.
May my own holy intuition always guide the way โอเค คือสิ่งที่ไพ่จะบอกเนี่ย <laughs> คือไพ่ออก clarity มาเนี่ย แต่ว่าในคำอธิบายนะคะ เขาก็บอกว่า คนที่จะบอกว่าความรักครั้งนี้ใช่หรือไม่ใช่เนี่ย คือสัญชาตญาณของตัวเราเอง ณ ตอนนี้อาจจะสงสัยว่าก็นี่ไงเราไม่รู้ไงว่าเขาใช่หรือเปล่า อยากให้ตอบให้หน่อย ตอนนี้นะคะ ลองหลับตาแล้วก็สูดหายใจเข้าลึกๆนะคะ หายใจเข้า หายใจออกนะคะ แล้วก็ลองจินตนาการดูว่าถ้าเป็นเขาชีวิตเราเนี่ยจะไปในทิศทางไหน อันนี้ลองคิดถึงสิ่งที่เขาเป็นนะ การเงินเขา support เราได้ไหม หรือว่าเราต้องการให้เขา support หรือเปล่า แล้วถ้าสมมติว่ามันจะต้องถึงภาวะที่เฮ้ยต้องไปกัดก้อนเกลือกินเนี่ย มันจะใช่จริงๆหรอ ชีวิตเราคู่ควรกับสิ่งนั้นหรอ หรือถ้ามองเห็นแล้วว่าเฮ้ยเขาดูเป็นคนที่เจ้าชู้จังเลย แล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นแฟนกันแล้วเนี่ย red flag ตรงเนี้ยอาจจะผ่านไปไม่ได้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราแม้กระทั่งตัวเราเองอ่ะก็รู้ว่าเขามี red flag ตรงเนี้ยแล้วเรารับไม่ได้นะคะ เราเองเนี่ยแหละที่จะตอบได้ดีที่สุดว่าแน่ใจใช่ไหมนะคะ ไม่มีใครเปลี่ยนใครได้เลยนะ เราไม่ควรจะอยู่กับความหวังที่ว่าเราจะสามารถทำให้เขาหยุดได้ การที่เขาจะหยุดหรือไม่หยุดมันขึ้นอยู่กับบุญกับกรรมของเขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ตัวเราเองว่าเราตอบตัวเราเองได้แค่ไหน หรือแม้กระทั่งวนกลับไปเรื่องของการมีเวลาให้กันอย่างเงี้ย ถ้าเราดูแล้วว่าอนาคตยังไงซะเขาก็ไม่สามารถที่จะให้ความสำคัญเราได้มากกว่าสิ่งที่เขาให้ในปัจจุบันเนี่ย แล้วเรารับไม่ได้นะคะ อันเนี้ยตัวเราเองตอบตัวเองได้ดีที่สุดนะคะ ก็เดี๋ยวเปิดให้เป็นใบสุดท้ายนะคะ เป็นใบที่อาจจะดูตอบคำถามของเพื่อนๆนะคะ ว่ามันจะมี keyword อะไรให้เพื่อนๆแบบได้คำตอบนะคะ กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะสิ่งที่ได้นะคะ ได้เป็น Star Ancestors ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ลองมองภาพกว้างดูอีกนิดนึงนะ แล้วก็กว้างขึ้นโดยการที่ลองถามเพื่อนๆ ลองรับฟังเพื่อนๆรอบๆตัว ทั้งรอบตัวเขา แล้วก็รอบตัวเรา รอบตัวเราเนี่ย ลองคุยกับเพื่อนสนิทเรา ลองคุยกับ คนที่เราไว้ใจนะคะว่าเขามองความสัมพันธ์เนี้ยในรูปแบบไหน แล้วก็ลองสังเกตเพื่อนของเขานะคะ ว่าเพื่อนของเขาเป็นคนแบบไหน เพราะว่าคนเราเนี่ยอยู่ในสังคมแบบไหน ก็จะมีความเป็นคนแบบนั้นนะ แล้วก็ มองให้ลึกขึ้น มองให้ลึกขึ้นเนี่ยกลับมาเรื่องเดิมก็คือว่าอยู่กับตัวเอง การที่จะมองให้ลึกขึ้นเนี่ยตัวเราเองเนี่ยแหละที่จะเข้าใจได้มากที่สุดว่าความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน จริงๆแล้วคนคนนี้เป็นแบบไหนนะคะ อย่ามองข้าม red flag ที่ตัวเราเองก็ยังรับไม่ได้นะคะ แล้วก็ทู่ซี้ความสัมพันธ์นี้ไป ตัวเราเองตอบได้ดีที่สุด แต่ว่า keyword ของไพ่ก็ส่งให้เพื่อนๆประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ